กราบสวัสดีพี่น้องแม่น้องจูลกินแซบเลยจ้ามาเด้อมากินข้าวเช้านำกันพี่น้องจ้าแม่น้องจูลอยากกินส้มผักเสี้ยนมื้อนี้ได้ส้มผักเสี้ยนพี่น้องจ้า ส้มผักเสี้ยนบักหลายนึงเห็นบ่เป็นตากินบ่จ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ทอด ปลาชุบแป้งทอดพี่น้องจ้ากินกับส้มผักเสี้ยนแล้วก็ผัก ผักคะขา มาเด้อมากินกับแม่น้องจูลนะจ้ามื้อนี้แม่น้องจูลกินอยู่บ้านกินแล้วก็จั่งสิค่อยออกไปแพเนาะพี่น้องจ้าเสียงมันดังเนาะ เสียงมันดังอยู่แพหลายคนมาเฮ็ดแพซอยกันซอยคุณนั่นตาแหล่บริการ มาจ้ามากินกันเด้อ พี่น้องจ้า แม่น้องจูลคิดอยากส้มผักเสี้ยน ปลาเพิ่นใส่หม้องพี่น้องจ้า ยำได้เบิดเลย กินแบบนี้มันยังกินง่ายพี่น้องเนาะลื่นคอ ลื่นคอดีจะกินแบบนี้ บางคน ขนาดกินในบ้าน ส้มพอดีพอดีจ้ะ กินอาหารบ้านเฮานั้นกินง่าย กรอบ แม่งกลุ่นทอดเสร็จใหม่ๆเลย มันพอดีเปรี้ยวอร่อยนะ แซ่บ ขาดบักพริกเนาะจ้ะเนาะ มาหาเก็บบ่ทัน หิวข้าวแฮง ปลานี่กิโลครึ่งเลยจ้ะ แม่งจูนคือสิกินบ่เบิดดอกปลา <laughs> ออกตัวไว้ก่อน ค่ะ ย่านคาคอพี่น้อง ก้างใหญ่หลายก็ได้ แซ่บจ้ะ นั่งกินเล่นซื่อๆก็ได้ แซ่บแฮง กรอบมากพี่น้องจ้ะ กรอบกรอบ นั่งกินเล่นก็ได้เลยจ้ะ น้องจูนมักกิน แซ่บ บอกเลยว่า อร่อยมาก ที่จริงอะแม่น้องจูนสิกินนั่งแต่กินอันนี้โชว์ซื่อๆเด้พี่น้อง น้องจูนว่า โอ๊ย ต้องหาแนวกับนำเนาะ จั่งสิแซ่บ ว่าแม่น้องจูนว่าสินั่งกินแต่ส้มผักเสี้ยนอ่างพี่น้อง <laughs> มักพี่น้องจ้ะ กินได้เป็นโลๆจ้ะ ส้มผักเสี้ยน มักอีหลี อันนี้ก็แซ่บอยู่จ้ะ แม่น้องจูนจะไปกินกับข้าวหลังคลิป เพราะอันนี้แม่น้องจูนมักกิน เอามานั่งกินอ่างซื่อๆ แซ่บพี่น้องจ้ะ ส้มผักเสี้ยนบ้านเฮา สะอาด ทำเอง อร่อยดี แซ่บพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็แซ่บอยู่จ้ะ แม่น้องจูนมักตัวนี้หลายกว่า กับ อร่อย แก่ไปละ <laughs> หนามมันพี่น้องเอ้ย หนามมันไง ส้มผักเสี้ยนเบิดพี่น้องเอ้ย เสียดาย แซ่บอีหลีจ้ะ บอกเลยว่าอร่อยจริง เหลือเชื่อ พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้องจูนกินแซบด้วยจ้า ฮักแท้ๆก็กดติดตาม สิบ่พลาดคลิปต่อไป ฝากหมูแดดเดียวแม่น้องจูนนำด้วยจ้า